ใช่ครับ
นะครับ
จากเมืองบั้งไฟโก้สู่เมืองหนองบัวลำพูครับ
เอาละครับ
มาเลยครับหมายเลข 3ครับมาเลยครับ ยักษ์ใหญ่จากสารคามครับทองแท้ครับ ทองแท้จากทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับลูกเงินอุทัยกับแม่จันว่าจากมหาสารคามของทิศปี๊ดครับผม นี่เพิ่งศึกมาครับเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะครับ
เพื่อ รางวัลนี้โดยเฉพาะด้วย นี่คือยักษ์ตัวที่สองครับ
เดินโชว์ตัวก่อนครับแล้ว ตามลิงแมนไปเลยครับเดินโชว์ตัวก่อนครับเจ้าทองแท้ครับ หมายเลข 5ครับมาเลยครับเจ้าเพลินครับจากพีเจนายฟาร์มครับลูกของเงินอุทัยกับแม่อ่างเปาจากสุรินทร์ของหมอโต้งครับ
เอาละครับ ต่อไปครับ
มาเลยครับหมายเลข 6ครับขุนลือครับจากลังกาฟาร์มครับลูกของก้าวเจริญกับแม่ประโยคจากมหาสารคามของเสียตั้มลังกาครับ
ลูกภูเขาไฟ1ตัว ลูกเงินอุทัย2ตัว
ลูกก้าวเจริญ
ลูก ก้าวเจริญ1ตัวและ
มาแล้วครับเผือกยักษ์ครับยอดรักครับจากบ้านค่ายเป้ควายไทยครับเป็นลูกของเจ้าจอมขวัญกับแม่เสือจากขอนแก่นครับ
เอาละฮะกรีดให้สลบ
ไม่น้อยหน่าครับยักษ์จากอุดรครับเอกตาทองครับจากปัญญาฟาร์มครับลูกของก้าวเจริญกับแม่บัวหลวงครับมาเลยครับ และตัวสุดท้ายครับยักษ์จากกาฬสินธุ์ครับพายงามครับจากนนทพัฒน์ฟาร์มลูกของพายแก้วจากกาฬสินธุ์ครับ
และ โอ้โห จะให้ผมประกาศได้ไหมฮะ
เมื่อแล้ววะ
ผู้เชี่ยวชาญควายบอกว่ามีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังมาไม่ได้ฮะติดลมฮะยักษ์จริงๆมาเข้าสนามไป
แท้จากสารคามครับ
หมายเลข5ครับ
หมายเลข 5ยังอยู่ครับเจ้าเพลินจากสุรินทร์ครับ
หมายเลข1ครับ
หมายเลข 1ยังอยู่ครับเมืองไทยจากหนองบัวลำพูครับ
หมายเลข7ครับ
หมายเลข 7ยังอยู่ครับยอดรักจากขอนแก่นครับ
โอ้
และหมายเลขสุดท้ายที่ยังอยู่คือหมายเลข
12ครับ
12ครับพายงามจากกาฬสินธุ์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้2ตัวที่ไม่ได้ไปต่อครับมารับถ้วยรางวัลจากเสี่ยบอยครับ เสียบอยไปข้างหน้าเลยฮะ
ไปมอบด้านหน้าเลยครับ
ไปมอบเลยฮะนะ อันนี้คือทรงคนยักษ์ครับ สูงใหญ่ยาวครับเสียบอย นะฮะ สูงใหญ่ยาวทองยักษ์ครับ เจ้าของถ้วยรางวัลวันนี้ เหลือเกินนี่คือสนามของเขา แม่
ก็ต้องขอขอบคุณกาฬสินธุ์
โทษทีฮะรองอันดับที่ 4 ควายยักษ์เพศผู้ ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
1 ครับ
หมายเลข 1ครับเจ้าเมืองไทยครับจากหนองบัวลำพูครับ อยู่นี่ด้วยครับ
รางวัล รอง อันดับ 3 หรือวันที่ 4 ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
12 ครับ
หมายเลข 12ครับพายงามครับจากกาฬสินธุ์ครับเหลือ 3 หมายเลขครับ
รางวัลรองอันดับที่ 2 หรือรางวัลที่ 3 ได้แก่ควายหมายเลข3 ครับ
หมายเลข 3ครับทองแท้จากสารคามครับ เหลือ 2 หมายเลขครับ เหลือหมายเลข 5 และหมายเลข 7 ครับ
เอาครับมาเคลียร์กันครับ
หมายเลข 7 ยอดรักจากขอนแก่นบ้านค่ายเป้ควายไทยครับส่วนหมายเลข 5 เจ้าเพลินจาก TJ9 ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ครับผม
สุรินทร์กับขอนแก่น
ขอนแก่นนี่เผือกใช่ไหมครับ สุรินทร์นี่ดำ
ผมจะประกาศควายยักษ์ เพศผู้
เป็นชื่อจังหวัดใช่ไหมครับ
เป็นชื่อจังหวัดครับ ควายยักษ์ชนะเลิศ มหกรรม ประกวดควายงามควายยักษ์กาฬสินธุ์ครั้งที่ 3 ปี 2567 ควายยักษ์ตัวแรก บนแผ่นดินกาฬสินธุ์ เพศผู้ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
ได้แก่ควายมาจากจังหวัด ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ดีใจด้วยครับแชมป์ควายยักษ์ ตัวแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ คือเจ้าเพลินครับจาก TJ9 9 TJ9 ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ครับส่วนรองแชมป์คือเจ้ายอดรักจากขอนแก่นบ้านค่ายเป้ควายไทยครับ
เชิญครับในเวทีครับ
ครับ